เมื่อปัญหาโลกร้อนส่งผลต่อเรามากขึ้นเรื่อยๆ กองทุน TESG จะช่วยให้เราผลักดันความยั่งยืน พร้อมกับการลดหย่อนภาษีได้อย่างไร และกองทุนนี้ต่างจาก SSF และ RMF หรือไม่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกแห่งการทำงานจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ แต่หนึ่งทักษะที่ยังคงความสำคัญอยู่เสมอ คือทักษะแห่งการนำเสนอ แต่คนทำงานไม่น้อยกลับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่มีความมั่นใจถ่ายทอดเรื่องราวไม่ได้ตามที่ต้องการ การเล่าเรื่องไม่น่าดึงดูด หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็น team lead หรือเป็นผู้นำองค์กรที่ต้องการจะพัฒนาทักษะแห่งการเล่าเรื่องให้ตรงใจผู้ฟังนะครับ มาร่วมเรียนรู้ทักษะนี้ไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะ ในคอร์สแบบ On-site Business Storytelling for Leaders เพิ่มคุณค่าให้เรื่องเล่าด้วยศาสตร์แห่งการเล่าเรื่อง รับเพียง 20 คนเท่านั้นนะครับ สามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ missiontothemoon.co หรือ Line Official @missiontothemoon
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission Invest อยู่กับผมชัดภูริวัฒน์ครับ เมื่อไม่นานมานี้เราจะเห็นว่ามีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับ หรือว่าบลจ.หลายแห่งเนี่ยที่เริ่มเสนอขายกองทุนที่เรียกว่า TESG กันอย่างคึกคักเลย แล้วกองทุน TESG นี้เนี่ยมันคืออะไร และมันสำคัญจนเป็นวาระของประเทศอย่างไรนะครับ วันนี้ชัดจะพามารู้จักกับกองทุนลดหย่อนภาษีรูปแบบใหม่อย่าง TESG นะครับ หรือว่า Thailand ESG ครับ TESG หรือว่า Thai ESG เนี่ยมันคืออะไร TESG หรือว่า Thailand ESG Fund นะครับ มันคือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับ ซึ่งมีสิทธิพิเศษให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถนำจำนวนเงินลงทุนนะครับหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ซึ่งเหมือนกับการลงทุนใน RMF แล้วก็ SSF เลยนะครับ แล้วกองทุนนี้เนี่ยลงทุนในอะไรนะครับทำไมถึงน่าสนใจ นโยบายการลงทุนของไทย ESG นะครับกำหนดให้สามารถลงทุนในหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ตราสารหนี้ไทยที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนนะครับตามหลักของ ESG ซึ่งประกอบไปด้วยมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่า environmental นะครับสังคมนะครับ social นะครับแล้วก็บรรษัทภิบาลนะครับ governance นะครับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นกับคำนี้นะครับบรรษัทภิบาลเนี่ยคือการบริหารจัดการบริษัทนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้ แล้วก็คำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายนะครับการปฏิบัติตามแนวทางการกำกับดูแลกิจการที่ดีนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็อาทิเช่นหุ้นไทยยั่งยืนนะครับก็อย่าง Set ESG Rating นะครับคือตราสารหนี้นะครับด้านความยั่งยืนก็จะเรียกว่า ESG Bond นะครับทั้งนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า SET เนี่ยได้มีการจัดทำดัชนีหุ้นยั่งยืนที่เรียกว่า Set ESG Rating นะครับสำหรับประเมินผลการดำเนินงานด้าน ESG ของบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับจากการประกาศเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับมีบริษัทที่ได้รับการประเมินหุ้นยั่งยืนเนี่ยใน Set ESG Rating เนี่ยจำนวน 193 บริษัทนะครับก็เยอะมากๆนะครับ รวมแล้วเนี่ยมีมูลค่าตามตลาดนะครับหรือว่า Market Cap เนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านล้านบาทนะครับก็เยอะมากๆครับ คิดเป็น 72% ของดัชนีเซ็ตนะครับแล้วก็ MAI นะครับรวมทั้งหมดของตลาดหุ้นไทยนะครับก็จะแบ่งเป็นนะครับบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในระดับ AAA นะครับมีทั้งสิ้นเนี่ย34 บริษัทนะครับบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในระดับ AA มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย70 บริษัทนะครับบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในระดับ A เนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ย64 บริษัทนะครับบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในระดับ BBB มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย25 บริษัทนะครับซึ่ง ESG Bond เนี่ยก็มีรูปแบบคล้ายกับตราสารหนี้ปกติทั่วไปนะครับต่างกันที่วัตถุประสงค์นะครับของการระดมเงินทุนนะครับที่ต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้เพื่อดำเนินกิจการโครงการต่างๆภายในบริษัทนะครับภายใต้แนวคิด ในการเติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับโดยมุ่งตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็น Green Bond นะครับสังคม Social Bond นะครับแล้วก็ความยั่งยืนนะครับ Sustainability นะครับกองทุน TESG เนี่ยลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กองทุนไทย ESG นะครับลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปีนะครับแล้วก็ลงทุนสูงสุดเนี่ยได้ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับโดยไม่มีกำหนดเงินลงทุนขั้นต่ำนะครับวงเงินลงทุนของไทย ESG จะไม่ถูกนับรวมกับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอายุอื่นๆนะครับเช่น SSF นะครับ RMF PVD นะครับกบขกอชนะครับแล้วก็เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยกำหนดเพดานนะครับลดหย่อนภาษีรวมกันเนี่ยได้ไม่เกิน 500,000 บาทก็คือเราจะได้วงเงินลดหย่อนภาษีเพิ่มจากไทย ESG เนี่ยไปเลยอีก 100,000 บาทนะครับและเมื่อนับรวมกับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอายุอื่นๆนะครับก็จะลดหย่อนได้สูงสุดถึง 600,000 บาทนะครับระยะเวลาการลงทุนของไทย ESG เนี่ยก็คือต้องถือหน่วยลงทุนเนี่ยเป็นเวลา 8 ปีเต็มนะครับนับจากวันที่ซื้อครับก็จะนับแบบวันชนวันนะครับไม่ใช่นับแบบปฏิทินนะครับก็คือซื้อปีไหนเนี่ยลดหย่อนปีนั้นและไม่บังคับว่าต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีครับ กองทุน TESG SSF RMF ต่างกันอย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับระยะเวลาลงทุนครับไทย ESG เนี่ยถือหน่วยลงทุนเนี่ย8ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับไม่บังคับซื้อทุกปี SSF นะครับถือหน่วยลงทุน10ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับไม่บังคับซื้อทุกปี RMF ต้องถือจนถึงอายุ55นะครับและครบ5ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับซื้อต่อเนื่องทุกปีนะครับหรือว่าปีเว้นปีได้นะครับปีที่เว้นเนี่ยก็ต้องเว้นในปีที่เราไม่มีรายได้นะครับถ้าเรามีรายได้ยังไงเราก็ต้องซื้อทุกปีนะครับ2ครับสินทรัพย์ที่ลงทุนได้นะครับ ไทย ESG เนี่ยหุ้นไทยและตราสารหนี้ไทยที่เข้าหลักเกณฑ์ ESG นะครับก็สามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ SSF กับ RMF เนี่ยลงทุนได้หลากหลายสินทรัพย์นะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ข้อ3ครับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับไทย ESG เนี่ยซื้อได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปีนะครับแล้วก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ SSF ไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปีและไม่เกิน 200,000 บาท และเมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับก็ต้องไม่เกิน 500,000 บาทครับ RMF ครับไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปีนะครับและไม่เกิน 500,000 บาท เมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับกองทุนไทย ESG เหมาะกับใครครับก็คือคนที่มีเป้าหมายการลงทุนให้เงินเติบโตในระยะยาวนะครับมองเห็นโอกาสเติบโตในหุ้นยั่งยืนและก็ธุรกิจที่ดำเนินงานนะครับตามหลัก ESG ในประเทศไทยนะครับและก็เหมาะกับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษีด้วยการลงทุนนะครับแต่ว่าไม่อยากซื้อ RMF เพราะว่าใช้เวลาที่นานเกินไปนะครับกว่าจะขายได้นะครับสำหรับคนที่อายุน้อยกว่า 45 ปีนะครับและไม่อยากซื้อ SSF นะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาถึง 10 ปี และเหมาะกับคนที่ต้องการ ลดหย่อนนะครับเงินภาษีเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีฐานภาษีเนี่ยที่สูงนะครับเช่น 20% ขึ้นไปนะครับหรือว่าลดหย่อนภาษีจาก SSF แล้วก็ RMF เนี่ยจนเต็มสิทธิ์หมดแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยจะได้รู้จักตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีอย่าง TESG กันมากขึ้นนะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สมัครสมาชิก Mission Club ราคาเริ่มต้น 50 บาท สิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิก กดสมัครอ่านรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต